เออ เออ
ต้องน้ำตกจริงด้วย
ดูร้านยายนะ ที่ร้านยายที่ร้านยายร้านยายมีทะเลด้วย มีทะเลหรือคลองดี
ทอง
เดี๋ยวคุยกันก่อน กินขนมอะไรไหมเดี๋ยวจะไปกินข้างนอก เนาะเดี๋ยวเราไปขี่รถดูน้ำกันใช่ไหมไปไหม ไปไหม บ้านละบ้านเรามีน้ำเล่นด้วยนะหน้าบ้านอ่ะ ไปไหม ไปดูไหม ไปเร็ว let's go let's go เร็ว ไป let's go ไปพ่อจะพาไปดูน้ำตรงนี้ก่อนนะ อ๋อน้ำแรงไหมลูก น้ำเยอะไหมลูก
น้ำเดินหนูมา
น้ำเยอะมากเลยเนาะ ไปเดี๋ยวพ่อพาไปดูที่อื่นอีกไปไหม ไปเดี๋ยวพร้อมไปขึ้นรถ ก็ย่า สะพานที่หนูชอบลงทุกวันน่ะจำได้ไหมอุโมงค์อ่ะ น้ำท่วมไปหมดแล้วดูสิ
เขาไม่ให้เลิกแล้ว
เขาไม่ให้ลงแล้วเพราะมันท่วมไปหมดแล้วเห็นไหม น้ำท่วมหมดเลย
เพราะว่ามันเข้ามาจากฝั่งนู้นนำด้วยมาฝั่งนี้
ใช่น้ำเยอะมากเลยเต็มสะพานเลยสะพานเราหายไปแล้ว ผมพาไปดูฝั่งนู้น เนี่ยเต็มเลย
แล้วฝนตก พ่อเขาแล้วฝนตกอ่ะเขาก็จะมา วัด
วัดอะไรคะ วัดจันทนารามที่หนูมาใส่บาตรบ่อยๆใช่ไหม นี่ก็อยากดูสิน้ำเต็มเลย นู่น
ทางเข้า
นู่นนะอุโมงค์ที่เราที่เรา ที่เราชอบลอดทุกวันน่ะเห็นป่ะ ใต้สะพานน่ะใช่ไหมเต็มไปหมดเลย โอ้เต็มไปหมดเลยน้ำเยอะมากเลยลูก
เพราะว่า
ขออนุญาตค่อยๆเดินนะระวังลื่นนะคะ
ธรรมดา
ขออนุญาตดูน้ำเยอะไหมลูก
เดี๋ยวดิ
ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าชุมชนริมน้ำนะลูกนะ เป็นชุมชนเก่าของเมืองจันทบุรี ตรงนู้นจะมีสะพานอีกถ้าเดินไปทางนู้นอ่ะเดี๋ยวขี่รถไปทางนู้นแล้วกันเนาะมันจะมีสะพานข้ามแม่น้ำสำหรับคนเดิน ไปดูกันไหม
มีมีร้านลุงบัตรด้วยหนูเคยมาแล้ว
ใช่ไปไหมมันจะมีสะพานข้ามน้ำไปดูน้ำตรงนู้นเนาะ โอเคไหมไป
ไม่เคยพวกของเลยใช่ไหม
ค่อยๆเดินไป ตอนเด็กๆหนูก็เคยมากับพ่อแหละเคยมาถ่ายรูปกันที่เนี่ย ใช่ไหม ที่นี่เขาเรียกว่าชุมชนหน้าวัด เป็นโบสถ์คริสต์
จากโรงแรมที่กระจัง
นี่ สวยไหม สวยไหมลูกโบสถ์สวยไหม นี่
โรงแรมที่กระจังเขาสวยเหมือนกันโรงแรมหนูอะ
เออ
แคบมาก
เออ น้ำเยอะไหมครับ
เยอะบ้านคนยังน้ำท่วม
บ้านเราก็น้ำท่วม เดี๋ยวก็ไปดูบ้านเราต่อเนาะ ไปดูบ้านเรากันยัง เราดูที่อื่นมากแล้วเราไปดูที่บ้านเรามั่งไหมบ้านเราน้ำท่วมแล้ว มีที่เล่นน้ำหน้าบ้านเลยไปไหมพร้อมยัง
ไป
ไป พะย่าพะย่าเคยเห็นน้ำเยอะแบบนี้ไหมตั้งแต่หนูมาอยู่ที่เนี่ย เนี่ยดูน้ำเยอะไหม
เยอะ
เยอะกว่าทุกครั้งที่หนูเคยมาเลยเนาะ แต่หนูเคยไปดูนะว่าร้านยายเยอะมากเลย เยอะกว่านี้เยอะกว่าที่หนูเคยเห็นอีก
หน้าร้านยายที่เขาเต้นกัน
เหรอเขาเต้นอาราบิกกันเหรอ ไปไปดูร้านยายกันดีกว่า
มีคนจัดรถไว้ตรงนี้อีกแล้ว พูดผิด
พยาดูร้านยายนะดูร้านยายนะ ที่ร้านยายมีน้ำ ยายร้านยายมีหนองทะเลด้วย มีทะเลหรือคลองดี
ทอง
อ๋อร้านยายมีคลองด้วย เราไปดูเร็ว ไหน เดินไปเลยเดินไปเลยเดินเข้าไปสิ ขึ้นไป อ๋อร้านยายร้านยายมีสระส่วนตัวด้วยลูกใช่ไหม มันมีสระน้ำอยู่ในส่วนของร้านเราเลย
ร้านหนูเป็นร้านพิซซ่ากับร้านเบอร์เกอร์กับร้านเนื้อมา
อ่า น้ำที่ร้านยายไม่เคยเยอะแบบนี้เลยเหมือน
ร้านหนูใหญ่กว่าเลยนะ
เหมือนมีสระอยู่ข้างๆร้านยายเลยเนาะ
ค่ะ ไอ้ต้องน้ำท่วมที่นี่ด้วยบอกแล้ว
อ่าต่อไปก็ทางเข้าบ้านเราแล้วมา ดูน้ำกัน อ่านี่ก็อยากดูนี่ในส่วนนี้ส่วนด้านนั้นนี่
ถึงตอนนั้น
น้ำเต็มเลยเห็นไหม
ฉันมาทำงานที่นี่ทุกวันแหละ
ใช่
ป้าสอนลุงเอ๋
ใช่
ได้เลย
เออ เออทำไร เออทำไร มันไม่รอให้มันงามกว่านี้หน่อย ผักบุ้งอ่ะ นี่ก็ย่าน้ำเต็มทางแล้ว
เฮ้
รถพ่อจะเข้าแล้วรถไฟฟ้าไม่ฝากพ่อ ต้องจอดแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยขี่ไม่ได้แล้ว ลุยน้ำไม่ได้ ดูน้ำเต็มเลย
น้ำก็ได้
น้ำกระจายเลย โย
แต่มากเลย
ลงมาก่อนลงมาก่อนแล้วไปดูหน้าบ้านหนูก่อนว่ามีอะไรหน้าบ้าน ไปดู
น้ำท่วมแล้วก็ไปเลย
เดินไปดูสิว่าน้ำเยอะไหม มีน้ำเล่นหน้าบ้านแล้วเห็นไหม
แล้วก็ติดน่าจะทำน้ำ
โอ้ น้ำเยอะเลยลูกทีนี้
แล้วก็ติดแล้วก็ติดน่าจะโดนน้ำนะ
หนูจะเล่นน้ำไหมเนี่ย ไม่เล่นหรอพ่อไปรับหนูที่โรงเรียนมาใช่ไหมแล้วเราก็ไปขี่รถดูน้ำตรงที่น้ำขึ้นเยอะมากๆวันนี้เราก็ได้สนุกกับการไปดูหลายๆที่ สิ่งที่หนูไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเราลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะ ขอ ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากเพื่อนๆ
เพื่อนๆกดติดตามเรื่องใจให้น้องกายาด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวว่างๆหนูจะเล่นน้ำหนูจะถ่ายคลิปลงใหม่เนาะ โอเคไหมคะ